เรชาแนลสวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะวันนี้เป็นวันแห่งความรักนะคะวันแห่งความรัก แต่ว่าเฮาบ่มีคู่นะครับพี่น้อง <laughs> ไม่มีคู่นะคะวันนี้เป็นคนโสดนะจ๊ะคนโสดคนโสด <coughs> ตอนนี้เฮาก็อยู่บ้านมาขอนแก่นมานี่อาบน้ำเพิ่งเสร็จกับพี่น้องเตรียมตัวไป เซ็นทรัลนะคะเซ็นทรัลขอนแก่น ไปหาซื้อของกับพี่น้องครับไปทำธุระนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ที่บ้านพักนะตอนนี้เขาออกมาทำงานนะครับพี่น้องเพราะว่าพรุ่งนี้มีรับเชิญของพี่ใหม่พัชรี สถานการณ์ที่บ้านพักตอนนี้ก็ เอ่อมีน้องๆแดนเซอร์นะคะติดโควิดนะคะจำนวนสิบเจ็ดคนนะคะ แดนเซอร์ติดเบิร์ดแล้วครับพี่น้องยกเว้นแค่สองคนนะคะไฮไลท์ซื้อที่นั่นก็มันหลายโพด สิบเจ็ดคนนะคะ เอาเอาเฉพาะคนที่เหลือนะคะมีมีมีน้องมีครูเดียนะคะมีครูเดียกับน้องเอ็มเล็ก น้องเอ็มเล็กแฟนแฟนน้องวินนะคะแฟนแพรรี่นะคะ เหลือแค่สองคนพี่น้อง นอกนั้นติดหมดนะคะ ก็ส่วนหนึ่งก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลส่วนหนึ่งรักษาตัวอยู่บ้านพักนะคะเป็นเขตเลยนะคะเฮาให้อยู่แบบแถวออฟฟิศนะคะให้อยู่แค่ออฟฟิศแล้วก็ออฟฟิศมันมีห้องน้ำใหม่อยู่แล้ว เขาใส่ร่วมกันอยู่หันกับพี่น้องแล้วหมอสิเขามาดูแลนะคะหมอจะเข้ามาดูแล ให้ยาให้อะไรวัดความดันอะไรเหมือนอยู่โรงพยาบาลทุกอย่างเลยนั่นแหละพี่น้อง นั่นแหละ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยนะคะสำหรับ ใครที่ อยากส่งของอยากยังให้น้องกินนะคะพี่น้องเฮาเฮาเฮาเคยกินเป็นมาก่อนเฮาเฮาก็เข้าใจว่า อยู่นอนอยู่ซื่อมันก็เบื่อเนาะพี่น้องก็กินนั่นกินนี่นั่นแหละ <laughs> กินแน่นอนแน่ไปพี่น้องนั่นแหละถ้าใครอยากส่งของให้น้องๆก็ติดต่อมาได้นะคะติดต่อผ่านนุชซี่ผ่านเอผ่านใครก็ได้นะคะ inbox เข้ามาเลยนะคะเพื่ออยากซื้อ ขนมข้าวต้มให้เด็กหน่อยให้น้องนั่นแหละพี่น้อง ให้น้องๆนะคะ ตอนนี้เราก็รอทุกคนเสร็จอยู่นะคะพี่แพรวอาบน้ำอาบน้ำหลังเพื่อนพี่น้องรอแล้วก่อน <laughs> จะออกไปซื้อของกัน เมื่อแรกกะ สิมีตั้งเครื่องเสียงหน่อยนะตั้งเครื่องเสียงเล็กๆพี่ใหม่มังคอนนะคะมาตั้งเครื่องเสียงหน่อยๆเฮาก็สิไลฟ์สดผ่านเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะไลฟ์สด บ่าวอุดรนะคะผ่านเพจบ่าวอุดรสิไลฟ์ให้เบิ่งก็มีพี่วิเชียรนะพี่วิเชียรมากับเราตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะที่เฮาไปทำบุญนะคะพี่น้องไปทำบุญมอบอันรถ รถตู้นะคะของแม่เทพธิดานะคะ อยู่พนมไพรก็เลยพากันต่อต่อมาขอนแก่นมื้ออื่นก็มีงานอยู่ใหม่พัชรี นั่นล่ะ ก็ขึ้นเวทีวันนี้นะคะมันเวทีดอกพี่น้องก็สิไลฟ์สดกันเล่นๆนี่แหละเครื่องเสียงหน่อยพี่ใหม่เมืองขอน สิมีพี่แพรวพี่วัดฟินแลนด์แล้วก็ พี่วิเชียรชัยเลิศก็สิอาจสิมีพี่ใหม่ นำมาอีกใหม่พัชรีนะคะอาจสิมีใหม่พัชรีมามาหามาเล่นนำเฮาอยู่ ม่วนอย่างเดียวครับพี่น้อง ตอนนี้บรรยากาศแบบว่า เมื่อคืนเหมือนฝนจะตกครับพี่น้อง เพราะว่า เอนอนวังตีสี่นั่นตีสี่มื้อเช้านี่เนาะ มันก็ เสียงคือฝนรินนี่แหละ แล้วตอนนี้ก็เป็นครึมๆซะ มื้อแลงมันสิตกสิบ่ห่ำเราเปียกเบิดบ่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวอากาศเย็นๆจะซื้อ ว่าจะซื้อหมูกระทะมากินนะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวรอชมบรรยากาศตลอดทั้งวันนะคะ แล้วก็ตอนเย็นนะจ๊ะ
เฮ็ดสวนน้ำเข้าไปเที่ยวจ้า
ก่อนออกไปเซ็นทรัลนะทำงานนั่น
มาร์คนาริตะเด็กอายุสิบห้าปีใช้
ย้อนแสงบักค่ะ
อืม
ไปใช้ได้ครับ
จ้าก็งามอยู่ดอก
แต่งหน้าไงคะก็สวย
ความสวยเป็นเลิศ
สวยน้องทับทิมกรอบ
ความสวยเพิ่นนี่มันมั่นใจที่หนึ่งครับ
น้องทับทิมกรอบแสงทองฟินแลนด์ยังไง
ตัวจริงหนูสวยได้ใครๆก็ว่าหนูสวย
เอ๊ะ
นั่นเลิศวันนี้เราเริ่มจัด
ทำไมตัวจริงผอมจัง เออ นี่แหละยืดอยู่พอดี
อืมอีหลีบ่ได้เตือน
ตัวจริงมันมันผอมเลย
อืม เสียไผแน่เนาะ ใครจะได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวหนูจับลองมือก่อนนะ
กระดาษเปล่าฝนไปได้นี่หนู
หนูจับลองมือก่อน อ่ะย่อ
ว่ายย่อ โอ้ เขาว่าเขาว่าว่ายย่อขอสองเมตรพอนะ โอ้ยหัวเมื่อยหัวเหรอพะนะ หัวอย่างทางแน่ คันว่ายุด่วนกัน
โอ้
ตอนนี้เราก็เข้ามาในเมืองขอนแก่นกันนะคะ ว่าหันไปเส้นทันกับพี่น้อง ตอนนี้ก็พาพี่แพรมาซื้อวิกผมนะคะ ไปเพิ่มเติมเวลาขึ้นเวทีจะมันได้มีเยอะๆนะคะ จะได้มีเยอะๆในการประดับประดาผมนะคะก็ซื้อชุดครับพี่น้อง นี่นะคะร้านอยู่ตรงนู้น อันนี้อยู่โต้รุ่งขอนแก่นนะคะ ตอนนี้ นี่อยู่ถนนโต้รุ่งนะคะ แต่วันนี้โต้รุ่งคือว่ามีผู้พี่น้องมันวันที่หยังบุ นี่ก็จำบ่ได้ว่า เขาบ่มาขายเมื่อใดแน่โต้รุ่งขอนแก่น อีกหน่อยก็จะไปแมคโครต่อนะคะ จะไปเลือกซื้ออาหารนะคะ ที่จะไปทำกินตอนเย็น เพราะว่ามีพวกพี่ใหม่พัชรีมาด้วย เอาค่ะพี่น้องจะไปซื้อกุ้ง จะเป็นเมนูกุ้งเผานะคืนนี้ โอเค เดี๋ยวไปซื้อของกันนะจ๊ะอีกสักครู่จ้า พี่น้องคะตอนนี้เข้าไปแมคโครกันมาเร็วนะคะ เราไปซื้อของมาแล้ว
ยังยังมาได้เลยก็จะเอาซองแดงก่อนนี่ตอนนี้ก็บ่
เมนูของเรามี
อันนี้ก็จ้า
มีหอยมีกุ้งมีปูนะ หอยกุ้งปูและ กุ้งไว้ปูและ ซี่โครงหมูนะซี่โครงหมู โอเคพี่น้องตอนนี้จะลงมือทำแล้วนะคะ อันนี้ก็สิมัก อันนี้ก็จะหมัก แล้วก็จะเตรียมอุปกรณ์การย่างนะ
ว่ามือนั่นน่ะ
ตอนนี้ไฟกระดังแล้วพี่น้อง
งานเลี้ยงอันแสงทองฟินแลนด์เป็นบอ
ไฟก็ดังแล้ว
นุจีกับเอเล่นเป็นบริการข่อยเด้อข่อย
โอเค ตอนนี้เราก็มาหมักหมูกันนะคะพี่น้องใส่น้ำมันหอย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 ลงไป เอ๊ะใส่ไปก่อนหน้านี้คือรสดีนะ ใส่รสดี ใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาล ใส่พริกไทยนะ ใส่พริกไทยพี่น้องโอเคขยำให้เข้ากันเลยจ้า พี่น้องคะล่าสุดหมักหมูเสร็จแล้วสิเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดมีดบาดมือ โอ้ยบาดปลายนิ้วเลยนะก็เลยคมเลือดไว้พี่น้องบ่ให้มันออก คมเลือดไว้ให้แผลมันติดเร็วๆนะคะ หั่นอันนี้แหละพี่น้องหั่นอันรากผักชีหั่นมือเจ้าของไป นี่นะหมูที่หมักแล้ว ปวดครับพี่น้อง โอเคทำต่อค่ะ อดทนพี่น้องเฮ็ดครัวกันถือมาตลอดนั่นล่ะเทิงน้ำมันเทิงมีดเนาะก็สิถือมาตลอด เดี๋ยวทำต่อเลยนะฮะโอเคพี่น้องหลังจากมีดบาดมือนะนี่นะให้ดูแป๊บเดียวเล็บออกนิดนึงพี่น้อง
หาเบิง
ก็เลยให้ผู้ซอยมาซอยนะน้องน้ำตาลมาตำมันพริกก็นี่ให้
เล็บไปแล้ว
โอ
เป็นคน
โอเคตอนนี้สิปรุงแล้วนะคะน้องตำให้ละเอียดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาปรุงกันนะ โอเคใส่น้ำมะนาวนะเริ่มแรกพี่น้อง สดชื่นก็ละ มะนาว น้ำปลา
โอ้ก็เป็นอันเข้มค่ะแท้
โอเคมันหลาย ปลาน้ำตาล น้ำตาล โอเคพี่น้องคนให้เข้ากันนะ
จิ้มกุ้งเหรอคะเนี่ย
ชิมได้ทุกอย่าง โอเคค่ะเป็นอันเสร็จนะคะแล้วก็จะไปโรยผักชีกันเลยจ้า แม่ครัวทำเสร็จแล้วนะคะอืมเอา
เรื่องสวัสดีแบบนี้
บ่มีมือหั่นผักแล้วพี่น้องได้ให้น้องน้ำตาลเนี่ยได้
โอ้ยหนูทำสวยมากเลยสวยเหมือนหน้าตาคนทำ
ปรุงเรียบร้อยแล้วก็ใส่ผักค่ะ คนอีกรอบนึงมานี่
ล้างมือแล้วด้วยจ้าไม่มีโควิดดอกเป็นกันมาแล้ว
จ้าล้างมือ <laughs>
เป็นกันมาทุกคนแล้วจ้า โอเคค่ะ
คนคน เอาทั้งขางลงน้ำใหญ่มันเป็นจัด อ่า โอเคน้ำจิ้มเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะนะคะส่วนข้างนอกก็ย่างหมูย่าง ของทะเลพี่น้อง